เฮ้ย
บนหัวเรา
บนหัวเราตัวนึง เจ็ดสอง ไม่วิ่งปะ สิบก็ เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด ตายหนึ่ง
ปืนปืนปืน
นี่นี่ไอ้เกียร์นี่
อ่าอ่า
เออเจอแล้วเจอแล้วหันตีละหันตีละ
ไอสัตว์กูตายวันจังวะ เข้าหัว
แล้วมึงไอ้กู ยานยาน ตายหนึ่ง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  ไอ้อ้วน
สัตว์เอ้ย
ชูได้ปะ
บ่ได้ ชุบไก่ได้อยู่
ไอ้เหี้ย
ชุบไก่ได้อยู่ อาจจะได้ชุบได้
ได้กัน ได้กันตายไปแล้ว
เย้ย
ไม่มาแล้วไอ้เฮียพี่รามเมืองมาแล้วฉีกมาแล้วเพื่อน เห็นไหมเห็นไหม
ไม่เห็นเลยวะ
เนี่ยเนี่ยอุ้ยโดนกูด้วยไอ้เฮียโดนด้วยโดนเลยล่ะ รอมันอยู่นะรออยู่นะตายไหมตายไหม
ตาย
เฮ้ย
ตายหนึ่ง
ตายหนึ่ง คืออะไรวะไกล คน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 ไอ้ติ้งอยู่ข้างหน้า
คิดเลยเหรอ
ใช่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  โดนระเบิดเจ็บ
สอง
ตาย
ตายหนึ่ง
จริงในป่าพี่ ผมโดน
ป่าป่าไหนป่า
เอามาในป่าสามสามศูนย์สามสามศูนย์นะกู
ไหนวะ
ในฝั่งนี้ธนูธนู
เออแบบ นั่นหนึ่ง โอ้โหยเย้ยโดนปืนคู่ยิงแดกไก่เลย
สแกนมา
ไหนยิงวะ เจอละ
โอ้ยเหี้ยเม็ดเข้าหัวไอ้สัตว์
ตายหนึ่ง
นี่หนึ่ง
ไปเอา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 
มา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 
บ้านนี้บ้านนี้สองฝั่งซ้ายขวา
เอ้าแลกกันตายป่ะ
โดนโดนเจ็บเจ็บ แรกปะไม่รู้เหมือนกัน
แรกตายแรกตายแรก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 ตัวเดียว
เจ็บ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 
สวยเพื่อน ตายเลยตายเลยไม่เจ็บหนุ่ยน่าตายแล้วเอ้ยหนุ่ยข้างหน้ามึง
เฮ้ยพี่นุกผมโดน ผมเอาไอ้ที่เนี่ย
เอาปืนในนี่หนุ่ย
ไปพี่ เจ็บคนหนึ่ง พี่นุกส่วนผมหมดว่ะ
เอ้ยวันนี้วันเกิดวันอะไรวะผมยิงไม่โดนเว้ย
เจนนี่กระสุนหมดไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
มา มา
เฮ้ยตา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 ยโอ้ย
ตายตายเออสวยสวย
สองหน้า เจ็บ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 
มันอยู่ที่ล็อกท้าย แถมสามตัว โดนแหมตายก็วะตายก็ไม่ตายก็
ตาย
ตายได้
ตายหนึ่ง
เออ เออโดนแหมโดนแหมระเบิดตายก็
เฮ้ย
ไปละกะ
มันกำลังจะชุบเปิดมัน
อืม
ไม่บัง
อยู่หลังบ้านเห็นปะ
ไม่บังบ่ เฮ้ยโดนเอาตาย ยิงโดนว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนไหม
เฮ้ยเสียงเสียงตีนวิ่งตั้งหลัง เชียละ
ผม
บ่ใจบ่ใจตัวอยู่ไกล เชียละเชียละ
อยู่นี่อยู่นี่
ตายหนึ่ง โอ้ขี่งกมาตั้งนี่จะได้
มีตัวหนึ่งไอหัวโล้นอ่ะ
อ่าไอ้นี่เป็นไอ้โต
ความแรง
ใกล้ๆได้แหละ
เออใกล้ศพผมเลย
โอ้โหไอธนู
อันละอันละโหละ เฮ้ย
ระวังระวังระวังธนูมีธนูมีธนูเราหลอย
เอารถมาแล้วหนึ่งตัว
ยิงได้ก่อน
ยิงหมดได้ ไอ้โรนินเจ็บ
อีท
โอ้ระเบิด ตายหนึ่ง